สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆมาเด้อครับพี่น้อง จิบน้ำขิงร้อนๆนะครับ น้ำต้มขิงนั่งผิงแดดครับพี่น้อง น้ำขิง ร้อนๆนะครับต้มใหม่ๆ ใส่ใบเตยนะครับ นั่งผิงแดดรับวิตามินดีครับ น้ำขิงนี่จะช่วย นะครับ ในการ ล้างลำคอนะครับ ความร้อนจากน้ำขิงนะครับ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคในลำคอ น้ำใบเตยก็ ยาหอมครับบำรุงหัวใจนะครับ หลายๆอย่างนะครับรวมกันนะครับรวมมิตร แล้วก็มานั่งพิงแดดนะครับ รับวิตามินดียามเช้านะครับ หันหน้านะครับใส่แดดเลยครับใส่หน้าอกโดยเฉพาะหน้าอกนะครับพี่น้อง ต่อมไทมัสอยู่หันนะครับ ต่อมไทมัสนี่มีหน้าที่ในการกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ภูมิคุ้มกันที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายนะครับ สิ่งแปลกปลอม คือ ต่อมไทมัสนี่ ตอนเป็นเด็กน้อยนะครับมันก็ทำงานดีอยู่พอใหญ่มามันก็จะเริ่ม แฟบลงแฟบลงนะครับเราต้องมากระตุ้น รับแสงแดดแล้วก็นวดหน้าอกนะครับพี่น้อง เอามือนวดแถวหน้าอกนะครับนวดเบาๆนะครับ นวดขึ้นนวดลงนะครับ พี่น้องไปเสิร์ชหามึงในวิธีนวดนะครับ ผมก็มานอนรับแสงแดดอยู่หน้าบ้านนี่แหละ กระตุ้นนะครับต้องซอยร่างกายนะครับพี่น้อง เอาอายุหลายขึ้นนะครับภูมิต้านทานลดลงนะครับ เรากระตุ้น น้ำขิงนี่ก็ซอยได้ น้ำขิง ต้มมันร้อนดื่มนะครับดื่มประจำนะครับช่วงนี้นะครับ จริงๆรับแสงแดดเนี่ยก็ถอดเสื้อนะครับถอดเสื้อคือ อย่างเขาอาบแดดนะครับพี่น้อง ถอดเลยนะครับถอด ให้วิตามินดีมันซึมเข้านะครับ แต่ใส่เสื้อมันก็เข้าไปบ่สัมผัสผิวหนังเขานะครับ บ่ต้องอายนะครับพี่น้องอยู่เรือนเจ้าของ ครับหน้าบ้านถอด เสื้อนี่แหละ โตดันพื้นนำก็ได้ผมก็ดันพื้นนำ นะครับดันพื้นซิทอัพนะครับ ให้ร่างกายมัน มีเหงื่อออกนะครับขับสารพิษออกทั้งเหงื่ออีกทั้งหนึ่งนะครับ นี่น้ำร้อนนี่ก็ ซอยได้ครับ ความร้อนทำให้ ขับเหงื่อให้กัน ครับ ครับ อย่าลืมพี่น้อง ซอยร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน โดยการรับวิตามินดีนะครับ กระตุ้นต่อมไทมัสสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกาย น้ำขิงก็อย่าป๋านะครับพี่น้อง อย่าป๋าน้ำขิงนะครับ ช่วงนี้อย่าป๋าครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ายามมื้อเช้าครับ อยู่ดีมีสุขครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปใหม่ มีหยังมาแบ่งปันกันเก่านะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้คงแค่นี้เนาะพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ